สวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel เทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ทำคลิปเสียงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คนลายมือกากบาทคุณกำลังล่วงรู้ลิขิตจากเบื้องบนอย่างไรนะคะ วันนี้ก็จะมีสามหัวข้อใหญ่ที่จะพูดให้คุณฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอค่าครูจากการกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้นะคะ เราจะทราบได้อย่างไรว่าสิ่งไหนที่กำลังสื่อถึงเราในลักษณะที่ว่าทำให้เราได้ตื่นรู้นะคะ ได้รับรู้ลิขิตจากเบื้องบนหรือว่านิมิตอะไรบางอย่างที่ทำให้เรา ได้ใช้ชีวิตต่อ บนพื้นฐานของความเชื่อและความศรัทธานะที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ใช่การงมงายมากจนเกินไปนะคะ เราจะรู้สิ่งนี้ได้จากอะไรนะคะ จากการใช้ชีวิตประจำวัน การได้รับสัญญาณหรือทรายบางอย่างที่อยู่ภายในจิตในความรู้สึกเบื้องลึกของคุณนะคะ เราเป็นลักษณะของเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบุคคลรอบตัว หรือว่าเกิดขึ้นจากสิ่งที่มองไม่เห็นสื่อถึงคุณนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือ สัญญาณจากตัวเลขที่เป็น ตัวเลขจาก Angel Number นะคะ หรือว่าเลขของ เทวดานางฟ้าที่สื่อมาถึงคุณผ่านชีวิตประจำวันนะ ซึ่งสัญญาณตัวเลขในลักษณะนี้ก็มีคนที่ทำแพลตฟอร์มไว้เยอะมากนะ สามารถที่จะเข้าไป เรียนรู้เข้าใจกันได้นะคะ วันนี้แพรจะยกตัวอย่างเพียงคร่าวๆให้คุณเข้าใจนะคะว่า สัญญาณตัวเลข หรือว่ารหัสตัวเลขต่างๆที่สื่อมาถึงคุณในชีวิตประจำวันในแต่ละช่วงเวลานะคะ จะแบ่งออกเป็นช่วงที่คุณมีความทุกข์ ช่วงที่คุณอยู่ในสภาวะจิตที่กำลังตื่นรู้เนี่ยจะค่อนข้างแรงมาก เราจะเป็นอีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่คุณได้รับความสำเร็จ ได้รับพรหรือว่ากำลังประสบความสำเร็จในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขที่กำลังสื่อถึงคุณนะคะ และในข้อนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นการตื่นรู้การรับรู้ สัญญาณตัวเลขจากเทวดานางฟ้าที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะเห็นมัน ไม่ได้ตั้งใจที่จะรับรู้มัน หรือว่า คุณจะต้องรับรู้โดยชนิดที่เป็นเรื่องบังเอิญเท่านั้นนะคะ เป็นเรื่องที่คุณไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนที่คุณได้รู้ก็ตาม บางท่านอาจจะเป็นตัวเลขจาก นาฬิกาเข็มนะคะ หรือว่าช่วงเวลา ช่วงเวลา ยกตัวอย่างนะคะ สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดนาที เวลานี้เป็นเวลาที่คุณกำลังรู้สึกว่ามีใครบางคนอยากสื่อถึงคุณ หรือคุณกำลังนึกถึง อะไรหรือใครบางคนแล้วมันเป็นช่วงเวลาเวลานี้ประจำเลยนะคะ อีกลักษณะหนึ่งนะคะ เลข สองหนึ่งสองหนึ่ง นะคะ ณ ที่นี้ก็คือ มันเป็นสัญญาณการตื่นรู้ขั้นสูงขั้นที่จะต้องสื่อสารสิ่งที่คุณเรียนรู้เนี่ยออก ไปให้บุคคลอื่นรับรู้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของคนที่ เกิดมาเพื่อสร้างสรรค์โลกใบนี้ในแนวทางที่มันเป็น พรสวรรค์ของคุณจริงๆนะคะ ถ้าใครที่พบเห็นตัวเลขนี้ นะบ่อยๆ หรือมีสัญญาณมีสายเกี่ยวกับเลข สองหนึ่งสองหนึ่ง อย่างที่บอกนะคะ เกิดมาเพื่อช่วยเหลือเกิดมาเพื่อ ชี้นำแนวทางให้ผู้อื่น ตัวคุณเองจะรับรู้ได้ได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ว่าตัวเลขต่างๆที่สื่อถึงคุณเข้ามาในชีวิตเนี่ย มันมีเหตุผล มีเหตุดลใจหรือมีสิ่งไหนที่ทำให้ คุณจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงมันนะคะ ตามที่ตัวเลขนั้นได้สื่อสารถึงคุณ แต่ละคนจะเข้าใจไม่เหมือนกันนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ ก็จะเป็นการที่คุณถูกผลักดันนะ หรือว่าถูกกดดันให้เข้าใจในสัญญาณที่สื่อจากตัวเลข เนี้ยชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะถูกกดดันหรือสื่อให้ต้องเข้าใจสิ่งนี้นะคะ หลายท่านก็จำเป็นที่จะต้องศึกษา จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลง หรือว่าแก้ไขให้มันอยู่ใน เลเวลที่ มันดีขึ้นนะคะ อย่างเช่น สองหนึ่งสองหนึ่ง เนี่ย มีหมอดูท่านหนึ่งเนี่ย เขา พยายามที่จะไม่เกี่ยวข้องกับการทำนายดวง หรือว่าไม่พยายามที่จะช่วยเหลือคน แต่ถูก กำหนดนะคะ เหมือนกับว่าสร้างแรงกดดันให้กับตัวเขาเอง จำเป็นจะต้องมาช่วยเหลือคนในลักษณะนี้ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ สรุปก็คือการล่วงรู้ลิขิตจากเบื้องบนนะคะ เป็นคำใบ้ที่มาจาก ตัวเลขนะคะ เป็นสัญญาณในลักษณะนี้ส่งมาถึงคุณ ก็เหมือนกับให้คุณเองได้ฝึก Sixth Sense ในตัวของคุณเองในเรื่องของการรับรู้ในเบื้องต้นนั่นเองนะคะ อันดับที่สองนะคะ ก็จะมีปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติที่เป็นเรื่องที่ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณ แต่คุณรู้ได้ว่า มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วคุณก็ต้องพยายามเข้าใจมันให้ได้ เป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ คุณจะพิสูจน์จนได้ว่าสิ่งนี้มันเป็นเรื่องจริงในทางโลกหรือไม่ คุณถึงจะเชื่อและศรัทธาต่อสิ่งนี้นะคะ หลายๆท่านเนี่ยเจอประสบการณ์ตรง หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งมันผิดแปลกไปจาก สิ่งที่มันควรจะเป็นจนเราสามารถที่จะแบบ ทำความเข้าใจมันแล้วก็เชื่อในสิ่งนั้นนะคะ ตัวอย่างเช่นอันดับต้นๆเลยอ่ะที่มันเป็นสัญญาณเริ่มแรกนะคะ ก็คือการที่ มันเหมือนเราได้เรียนรู้ได้เข้าใจอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเหนือความคาดหมาย ตัวอย่างเช่นการที่ เราอาจจะฝันหรือมีนิมิตเกี่ยวกับสถานที่สถานที่หนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนนานมามากแล้ว แล้วอยู่ดีอะเราได้ไปที่นั่น ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ หรือเหมือนว่าอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้รู้ว่าสิ่งนี้มันกำลังจะเกิดขึ้น เราเห็นภาพ เรารับรู้แล้วว่ามันต้องมีวันนี้ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงนะคะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ หลายท่านเอะใจว่าอ้าววันนี้เรารู้สึกเหมือน มันเคยเกิดขึ้นแล้ว เราเคยรู้แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราได้พบเจอใครบางคน นะที่เราเหมือนรู้สึกคุ้น เคยกับเขารู้จักเขามานานแล้ว แล้วก็คิดไว้แล้วว่าจะต้องเจอเขา แล้ววันหนึ่งเราก็ต้องเจอเขาจริงๆนะคะ เป็นสัญญาณแรกๆเลย ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ อาถรรพ์นะ อาถรรพ์ที่คุณเจอในชีวิตของคุณนะ เป็นเรื่องที่ผิดปกติ จนคุณนะปักใจเชื่อและศรัทธาต่อสิ่งที่มองไม่เห็นต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้น ซึ่งมัน ถูกกำหนดมาแล้วนะคะ อย่างเช่น จะยกตัวอย่างให้คุณฟังสองเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ ลูกศิษย์กับอาจารย์นะคะ ขับรถไปด้วยกันเนี่ย อาจารย์เป็นอาจารย์ที่เกี่ยวกับการทำนายดวงชะตานะคะ อาจารย์คนนี้ได้พูดเรื่องราวของลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณดวงหนึ่งที่เขาต้องการจะมาสื่อนะคะ อาจจะพูดด้วยการที่ อยากให้ลูกศิษย์อีกคนนึงเข้าใจนะคะ เป็นอุทาหรณ์ในลักษณะนี้ แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจนะ ขับรถกันอยู่ดีๆเนี่ยเกิดรถดับกระทันหัน สตาร์ทไม่ติดเลยนะคะ หลังจากที่พูดเรื่องนี้ออกไปยังไม่ทันขาดคำเลยนะคะ หลังจากที่เอาไปซ่อมเนี่ย ก็ใช้ได้เป็นปกตินะคะ ใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ ก็ลูกศิษย์ก็กลับมาถามว่ามันเป็นเพราะอะไรวันนั้นนะ แล้วก็ช่างก็บอกว่า รถอะมันไม่ได้เป็นอะไรเลย ซึ่งอยู่ดีๆมันก็ใช้การไม่ได้ในลักษณะนี้นะคะ เรื่องที่สองก็เกี่ยวข้องกับการทำแท้ง ผู้หญิงคนหนึ่งเธอแท้งลูกเนี่ย เธอเสียใจมากนะ ที่จริงเธอต้องการเก็บเด็กคนนี้ไว้แต่เป็นไปไม่ได้นะ เธอตั้งชื่อให้ดวงวิญญาณที่ได้เสียไปแล้วนะ มีชื่อเรียกนะคะ แล้วก็พยายาม สร้างบุญสร้างกุศลให้ถวายของให้ตลอด แล้วก็เรียกชื่อนะ รู้สึกเหมือนว่า ดวงจิตของเด็กคนนั้นเนี่ยได้อยู่กับครอบครัวของเธอมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งเธอรู้สึกเหมือน เขาไม่อยู่แล้วนะคะ เขาไม่อยู่แล้ว แต่เธอก็ไม่ได้เอะใจ แต่เธอได้ไปเจอญาติห่างๆของเธอคนหนึ่งนะคะ เขาท้องแล้วก็กำลังจะคลอดลูกด้วยนะคะ หลังจากที่คลอดมาเนี่ย เด็กคนนั้นที่คลอดออกมานะคะ มีชื่อชื่อเดียวกับ ที่ผู้หญิงคนนั้นเธอได้ตั้งลูก ตั้งชื่อให้ลูกของเธอในลักษณะนี้ ซึ่งเขาก็เป็นญาติกันนะคะ โดยที่ญาติที่ตั้งท้องเนี่ยไม่ได้ทราบเลยว่าเธอเนี่ย แท้งลูกเพราะลูกของเธอชื่อเหมือนกันนะที่สำคัญหน้าตาก็คล้ายๆกันอาจจะด้วยเพราะว่าเขาเป็นญาติห่างๆกันนะคะหรือว่ามันเหมือนกันโดยที่เป็นเด็กคนนั้นมาเกิดหรือไม่นะคะจะเป็นในลักษณะนี้ซึ่งเราก็ไม่ทราบที่สำคัญคือเด็กคนนั้นเมื่อโตขึ้นมาค่ะผูกพันแล้วก็รักญาติของเธอผู้รักผู้หญิงคนที่เธอทำแท้งเป็นอย่างมากๆเหมือนกับสนิทกันมากนะคะและที่สำคัญเนี่ยเธอได้ไปถามหมอดูเกี่ยวกับดวงจิตดวงวิญญาณเด็กคนนั้นนะคะเขาก็บอกว่าเด็กคนนี้ไม่อยู่แล้วได้ไปเกิดแล้วนะเธอมั่นใจมากว่าหลานของเธอนะคะเด็กที่เกิดจากญาติของเธอก็คือลูกของเธอนั่นเองนะคะเพราะก่อนหน้านั้นที่เธอเข้าใจนะรู้สึกว่าดวงวิญญาณเนี่ยไม่อยู่แล้วดวงวิญญาณเด็กดวงนั้นเนี่ยได้มาเข้าฝันเธอแล้วก็บอกว่ายังไงอ่ะผมก็จะอยู่กับแม่นะคะเราจะอยู่ด้วยกันในลักษณะนี้ก็คืออยู่ในรูปแบบของคนที่เป็นญาติเป็นลูกเป็นหลานกันนั่นเองนะคะนี่เป็นลักษณะของอาถรรพ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาทำให้เราได้เรียนรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างถูกกำหนดถูกลิขิตไว้คุณสามารถที่จะล่วงรู้ได้ผ่านประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของคุณลำดับที่สามนะคะลักษณะที่สามจะเป็นการที่คุณได้ล่วงรู้ลิขิตจากเบื้องบนผ่านการสื่อสารจากจิตวิญญาณทางทางตรงแล้วก็ทางทางอ้อมนะจิตวิญญาณที่มาจากอีกภพภูมิหนึ่งอีกมิติหนึ่งซึ่งแตกต่างจากเรานะส่วนนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันคุณจะพบสัญญาณการล่วงรู้ในลักษณะนี้ผ่านดวงจิตที่สื่อสารคุณไม่ว่าจะเป็นดวงจิตในรูปแบบใดก็ตามนั่นก็คือการรับรู้ในลักษณะของการสื่อสารผ่านจิตวิญญาณนั่นเองนะคะจะต้องผ่านการที่ตัวคุณเองได้รู้แจ้งด้วยปัญญาก่อนว่าควรเชื่อหรือไม่นะคะปัจจุบันมีให้เห็นมากหลายๆประเด็นหลายๆกรณีที่เราได้พบเจอได้เป็นข่าวนะคะมันเป็นการหลอกลวงเป็นการที่เราจะต้องใช้สติปัญญาของเราในการที่จะเชื่อและศรัทธาในสิ่งต่างๆนะคะอย่างมีเหตุผลนั่นเองแท้ที่จริงเนี่ยมนุษย์ทุกคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีเกราะป้องกันตัวเองโดยเฉพาะคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนะคะเป็นพื้นฐานเดิมอยู่แล้วคุณจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆโดยเฉพาะสิ่งที่มองไม่เห็นแต่มาถึงจุดนี้นะคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะการสื่อของดวงจิตในภพภูมิอื่นที่มีผลต่อเราในชีวิตประจำวันนะคะจะมาในรูปแบบที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็ทำให้เราทุกข์นะคะตัวอย่างเช่นนิมิตที่เขาสื่อถึงเราในความฝันนะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอได้ฝันว่ามีผู้ชายชุดขาว มาบอกเธอในความฝันนะมาเรียกให้เธอกลับบ้าน ซึ่งเธอก็ไม่ได้เอะใจนะรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งนะตอนสายๆเนี่ยมีคนที่บ้านโทร กลับมาบอกเธอว่าไฟไหม้บ้าน นั่นก็คือดวงจิตในอีกภพภูมิหนึ่งที่อยากจะ ช่วยเหลือเรานะอยากจะ ให้เราเนี่ยได้พบกับสิ่งที่ดีหรือว่าตั้งใจมาบอกมาเตือนในสิ่งที่เป็นมงคลแก่ตัวเรานั่นเองนะคะอีกลักษณะหนึ่งเนี่ยอันนี้คือพบเห็นบ่อยมากการขอเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอเลขจากดวงจิตดวงวิญญาณที่ตนเองได้เคารพบูชานะอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะคะ ในลักษณะนี้ซึ่งในสังคมเราเนี่ยมันเกิดขึ้น เป็นเรื่องที่ชินชาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันจนเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องธรรมดาเป็นหนึ่งเดียวกันไปเลยในเรื่องของจิตวิญญาณกับการที่จะมาให้โชคให้พรเรานะคะ อีกลักษณะหนึ่งก็คือทำให้เรามีความทุกข์นะ หลายๆท่านคงพบเห็นการแฝงร่างของดวงวิญญาณที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะอาจจะ ผีแฝงร่างในลักษณะนี้ทำให้ได้รับความทุกข์ทรมานก็คือกินไม่ได้นะป่วยหรือว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นในชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างหักมุมนะจนทำให้ต้องหาวิธีแก้ไขหาหนทางแก้ไขก็ปรากฏว่ามีสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลนะมารบกวนหรือมาทำให้เราต้องพบเจอกับสิ่งเหล่านี้นะคะซึ่งเรื่องนี้นะก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาส่วนบุคคลจริงๆนะคะ ไม่มีใครที่จะให้คำตอบที่แท้จริงได้นอกจากตัวเราเองนะคะ โลกมนุษย์ที่สับสนวุ่นวายซับซ้อนนี้ยังมีอะไรมากมายที่เรายังต้องพิสูจน์ยังต้องตื่นรู้ด้วยตัวเราเองพร้อมกับการเรียนรู้ไปในสังคมที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนี้นะขอให้คุณเชื่อศรัทธาในสิ่งดีงามที่คุณทำนะคะพรใดอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนะแล้วเราพบกันใหม่นะคะ